สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่อะไรหาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะมาค่ะพี่มาดูกันที่องค์แรกค่ะ อันนี้เป็นปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะพี่หนูได้มาสภาพนี้เลยค่ะเป็นพระปิดตาเก่าๆนะคะพี่ขาน่าจะหลวงพ่อแก้วมั้งคะพี่ถ้าจำไม่ผิดถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยคุณลูกค้าด้วยค่ะ เนี่ยค่ะอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะปิดตาหลวงพ่อแก้วนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะคะตามภาพเลยค่ะ นะคะพี่ ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมนะจ๊ะพี่ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนเล่มนี้จะเป็นมีดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ นะคะ ได้มาแบบนี้ตามภาพเลยค่ะ ได้มาแบบนี้ตามภาพเลยนะคะพี่ขาจะเขียนว่าวัดท่าซุงจ้ะแล้วก็มีสามห้าจ้ะสามห้านี้ไม่ทราบว่าเลขอะไรนะจ๊ะ เนี่ยค่ะเขียนว่ามีดหมอชาตรีจ้ะเป็นปลายแหลมจ้ะพี่จ๋าตามภาพค่ะขอไว้ที่ เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ สวยงามมากจ้ะพี่ความยาวจะอยู่ประมาณนี้ค่ะขวามือค่ะ ข้อมือจ้ะ ข้อมือจ้ะนะคะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ เล่มนี้จ้ะพี่ตามภาพเลยค่ะ ตามภาพเลยค่ะพี่ขานะคะขอไว้ที่ หนึ่งพัน สองร้อยบาทจ้ะ หนึ่งพันสองร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะตามภาพจ้ะพกพาได้สะดวกสบายจ้ะ เนี่ยค่ะ ได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่ภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจากพี่จ๋าที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะ ขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับมีดหลวง พ่อเดิมเล่มนี้จ้ะพี่จ๋า อันนี้เขาบอกว่าเป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยอะค่ะพี่นะคะ หกร้อยบาทจ้ะ ตะกรุดหลวงพ่อกวยดอกนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ตามภาพเลยค่ะพี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยจ้ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเม็ดขนุนจ้ะ เม็ดขนุนขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ เม็ดขนุนหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าภาพไม่ชัดแอดไลน์จ้ะ นะคะได้มาสภาพนี้จ้ะอ่าถามว่าหนักไหมไม่มันมันหน่วงหน่วงจ้ะ หน่วงหน่วงจ้ะพี่หน่วงหน่วงนะไม่ได้ว่าหนักจนแบบหนักเหมือนลูกหินไม่ใช่นะคะพี่ไม่ใช่นะหน่วงหน่วงค่ะพี่ หน่วงหน่วงจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เนี่ยค่ะ มีรอยจานด้วยค่ะพี่ มีรอยจานด้วยนะคะพี่ค่ะเป็นเบี้ยแก้หลวงพ่อนุ่มวัดนางในค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะพี่ขานะคะเป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดเชือกถักจ้ะไม่ใช่ขอโทษจ้ะพี่เป็นเบี้ยแก้ เบี้ยแก้เชือกถักไม่ทราบที่จะมีห่วงสองห่วงจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เบี้ยแก้เชือกถักเก่าๆค่ะพี่จ๋าตามภาพจ้ะตามภาพเลยนะคะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเบี้ยแก้ถักเชือกเก่าๆนะคะพี่ขาตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้อะไรเอ่ย สามคงทองเต๋ กูมาไอตลับสีพึ่งเปล่า ตลับสีพึ่งน่าจะเป็นสีพึ่งอ๋อนี่จ้ะมาแล้วจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เนี่ยจ้ะ ด้านในจะเป็นสีพึ่งนะจ๊ะพี่แล้วก็มีกุมารนะคะพี่แล้วก็มีตะกรุดสองดอกตรงกลางนี่หนูไม่รู้ว่าถืออะไรค่ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่ เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่จ๋านิมนต์ได้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกุมารคงทองหลวงพ่อเตจ้ะ เป็นตลับกลมๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่เป็นตลับสีพึ่งกลมๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะ มีฝาอย่างนี้จ้ะหมุนจ้ะหมุนเนี่ย หมุนออกค่ะพี่ได้มาแบบนี้ค่ะพี่เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะคะพี่ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ ตั้งแต่อัดคลิปมาก็เนี่ยค่ะพี่เพิ่งได้ของแปลกมาอย่างนี้นะคะพี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจะพี่แต่ตลับสีพึ่งกุมารพ่อเต๋จ้ะ ส่วนอันนี้ หนูขอเรียกว่าแมลงจ้ะแมลงหรือผึ้ง อันนี้ก็ไม่ทราบค่ะห้าร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าด้านหลังมีรอยลงทองจ้ะพี่ถ้าจะปิดบอกว่าตัวที่เป็นแมลงนะจ๊ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงพ่อป่านจ้ะพี่หันหัวอีกฝั่งหนึ่งหันหน้าอีกฝั่งหนึ่งเจ็ดร้อยบาทจ้ะ อ่าจะมีสองตัวนะคะพี่ได้มาแบบนี้นะจ๊ะเป็นสองตัวจ้ะพี่หันหันไปอีกฝั่งหนึ่งหันไปอีกฝั่งหนึ่งจ้ะพี่นะคะ หันหัวไปคนละฝั่งกันนะคะพี่สรุปง่ายๆคือหันหัวไปคนละฝั่งกัน เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นพระลีลาจ้ะ ลีลาค่ะพี่เป็นพระลีลาค่ะพี่ไม่ทราบว่าหลวงปู่บุญหรือเปล่าห้าร้อยบาทจ้ะ พระลีลานี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับพระลีลาองค์นี้จ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาหลวงปู่ทิมจ้ะ เป็นปิดตาหลวงปู่ทิมได้มาคู่กันนะคะพี่ได้มาคู่ค่ะมีสีขาวสีดำจากองค์ละห้าร้อยบาทจ้ะอันนี้คือองค์สีขาวจ้ะสีขาวมองยากหน่อยนะคะพี่เพราะว่าแสงไฟสะท้อนจ้ะเพราะว่าแสงไฟสะท้อนนะคะพี่ขานะคะขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาปู่ทิมองค์ที่หนึ่งสีขาวจ้ะ หรือจะนิมนต์คู่ก็ได้นะคะพี่ขานี่องค์ที่สองค่ะพี่เป็นสีดำจ้ะ องค์ที่สองเป็นสีดำราคาก็เท่ากันค่ะพี่ขาต่อโค้ดเลขสามด้านหลังห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนนี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่จะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญอะไรเนี่ย อ่านก่อน ไม่ทราบที่จ้ะ ไม่ทราบที่เลยที่ รู้แต่ว่าด้านหลังเป็นพศสองสี่แปดศูนย์จ้ะ เป็นเหรียญพระครูอะไรเนี่ย พระครูอัฐพลอะไรเนี่ยทำมาอะไรเนี่ยทำ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวอ่านผิดนะคะ เป็นเหรียญเก่าๆไม่ทราบที่ค่ะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้เหมือนกันจ้ะ ปู่ไข่หรือเปล่าองค์เนี้ย หรือว่าไม่ใช่เนี่ยค่ะไม่ทราบที่จ้ะพี่ มียันข้างๆพศสองสี่หกแปดไม่รู้ที่ค่ะไม่รู้ที่จ้ะ ห้าร้อยบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญพ่ออีจ้ะ พ่ออีห้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเหรียญพ่ออีห่วงเชื่อมนะจ๊ะหนูขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะ องค์นี้เขาเรียกว่าพระอะไรวะลืมแล้ว พระรอดลาโวไม่ใช่ใช่พระรอดลาโวหรือเปล่า ไม่รู้ค่ะพี่ลืมชื่อแล้ว ห้าร้อยบาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่แน่ใจว่าพระชัยวัฒน์หรือเปล่าค่ะพี่องค์นี้ค่ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าองค์นี้จะเป็นเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เหรียญปู่สุดวัดกาหลงเหรียญนี้สวยงามมากจ้ะพี่จ๋าหนูได้มาสภาพเดิมๆอย่างนี้เลยจ้ะ หนูได้มาสภาพเดิมๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะ อันนี้จะเป็นลูกสะกดไม่ทราบที่จ้ะมีรอยจานจ้ะ ถักลวดเก่าๆอย่างนี้ค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ มีรอยจานถักลวดเก่าๆน่าจะเป็นเนื้อไม่กระสิทธิ์จ้ะพี่จ๋านะคะเก่ามากจ้ะพี่ถักลวดเก่าหกร้อยบาทจ้ะ หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ส่วนองค์นี้จะเป็นสมเด็จปกโพจ้ะ สมเด็จปกโพด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีจ้ะหกร้อยบาทจ้ะ สมเด็จปกโพด้านหลังจะเป็นพระแม่ธรณีองค์นี้สวยงามจริงๆจ้ะพี่เลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังสวยเหมือนแม่ค้าเลยค่ะพี่ขานะคะ <laughs> เออพูดเข้าข้างแม่ค้านะ <laughs> ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นสมเด็จปกโพพระแม่ธรณีนะจ๊ะพี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้า องค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ทิมจ้ะห้าร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญปู่ทิมองค์นี้ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจ้า อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณไม่ทราบที่จ้ะ เป็นเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่จ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ห้าร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าองค์นี้จะเป็นปิดตาแร่บางไผ่จ้ะพี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ปิดตาแร่บางไผ่ไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรจ้ะพี่เหมือนงูอยู่บนหัวหรือเปล่าอันนี้ก็ดูกันเอาเองนะจ๊ะ เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่ปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะปิดตาแร่บางไผ่จ้ะ อันนี้เหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมจ้ะเลื่อมพลาสติกจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะเหรียญพ่อคงวัดบางกระพร้อมหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะ ปิดตาปู่ยิ้มจ้ะพี่สวยงามมากจ้ะพี่ห้าร้อยบาทจ้ะ ปิดตาปู่ยิ้มผิวสวยงามมากน่าศึกษามากจ้ะพี่สภาพเดิมๆพร้อมใช้งานจ้ะพี่พร้อมใช้งานนะจ๊ะพี่จ๋าสวยจริงๆจ้ะพี่พี่ดูคราบความเก่าจ้ะพี่จ๋าห้าร้อยบาทจ้ะ พี่ดูภาพคราบความเก่านะคะพี่ขอไว้ที่ห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินจ้ะ หกร้อยบาทจ้ะพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินจ้ะพี่องค์ไม่เล็กมากองค์ไม่ใหญ่มากจ้ะพี่จ๋าสวยงามจริงๆจ้ะพี่หกร้อยบาทจ้ะเป็นเนื้อโลหะนะจ๊ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋า ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟจ้ะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุวัดท่ามะไฟห้าร้อยบาทเหมือนกันค่ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่ อันนี้ไม่ทราบที่เลยมาในก้นหอยอย่างนี้นะคะพี่ไม่รู้ว่าอุปคุปหรือว่าอะไรนะคะพี่พูดผิดพูดถูกไม่ว่ากันนะคะพี่นะคะ อยู่ในก้นหอยแล้วก็เหมือนพนมมือนะคะหนูสันนิษฐานเอาเหมือนจะพนมมือนะคะพี่ขานะคะห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่ ห้าร้อยบาทพอจ้ะพี่จ๋าไม่ทราบที่นะจ๊ะไม่ทราบที่ว่าที่ไหนจ้ะพี่จ๋าเหมือนเป็นพระพุทธหรือเปล่าแล้วนั่งพนมมืออันนี้หนูสันนิษฐานว่าเป็นก้นหอยจ้ะห้าร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ อันนี้จะเป็นสมเด็จก้อนสมเด็จก้อนนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะ สมเด็จก้อนนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าหาพี่ เก้าองค์จ้ะแปดร้อยบาทคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วค่ะพี่ขาซื้อเถอะค่ะพี่ซื้อเถอะค่ะพี่ขาซื้อหน่อยจ้ะพี่จ๋านะคะแปดร้อยบาทจ้ะเป็นสมเด็จก้อนติดติดกันอย่างนี้นะคะพี่ไม่สามารถดึงออกได้นะคะหนูเองก็ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่จ๋านะคะเป็นสมเด็จก้อนจ้ะขอไว้ที่แปดร้อยบาทจ้ะพี่สมเด็จก้อนแปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุข ด้านหลังจะมีตะกรุดดอกเล็กหนึ่งดอกหกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังจะมีตะกรุดดอกเล็กหนึ่งดอกจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่จ๋า อันนี้จะเป็นเหรียญพระครูเดิมลายธงชาติด้านหลังมีรอยจาน หกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานอย่างนี้นะคะพี่ด้านหน้าจะเป็นลายธงชาติอย่างนี้แล้วก็มียันตรง หัวค่ะหกร้อยบาทจ้ะพี่เหรียญพ่อเดิมจ้ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนเลื่อมพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังหกร้อยบาทจ้ะพี่ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นหลวงปู่สุขจ้ะพี่จับขอบอย่างนี้จ้ะด้านหลังมีรอยจานหกร้อยบาทจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานสวยงามมากจ้ะพี่จ๋าเป็นหลวงปู่สุขจ้ะพี่เป็นหลวงปู่สุขจับขอบมีห่วงหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตากรมหลวงชุมพรจ้ะพี่มีรอยจานด้วยนะคะ จับขอบอย่างนี้จ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทจ้ะพี่จ๋าเป็นปิดตากรมหลวงชุมพรจ้ะมีรอยจานจ้ะ หนูได้มาหยกๆค่ะพี่สวยๆจริงๆค่ะพี่ขานะคะ สดๆร้อนๆเลยจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทปิดตากรมหลวงชุมพรจ้ะ องค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมมีรอยจานค่ะพี่หกร้อยบาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมองค์นี้มีรอยจานสวยงามมากเนื้อหาน่าศึกษาจ้ะพี่ สวยจริงๆค่ะพี่ดูผิวจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่จ้ะ เป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทจ้ะ เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทข้างๆจะมีมงกุฎล้อมขึ้นไปค่ะหนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรแต่หนูเรียกว่ามงกุฎค่ะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะ ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่จ้ะ โอเคค่ะพี่ขาสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงพี่พี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์จ้ะ อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะคะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะสวัสดีค่ะ